สบายดีพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาส้มซองน้องคำนำโศกเด้อ นี่ต้นกล้าเป็นตากล้องให้
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังอะนะ
รักแจกมาเกะกินมีแจว
เจ็บแล้วเผ็ดเด้อ
น้ำมือเศร้า
กำลังปิ้งปลาให้น้องคำ
ที่ป้าน้องข้ามเพิ่น มันกินได้แต่ปลาขอเนาะก็ปลาเค็ง
ปิ้ง ปลาคอปลาเค็ง <laughs> ปลาเค็งก็หมดแล้วพี่น้องเอ้ยมาต้นกล้าก็สิไปซื้อปลาอยู่บ้านปากซองมาไว้
เด้อเท่านี้
อืมมันหมดเลย
ปลาเลี้ยงกินบ่ได้บ่ บ่ได้
ปลาเลี้ยงก็กินได้
กินได้บ่
อืม
ในพายหน่อยคือบ่ไปตึก
มันหมดแล้วเฮาตึกเมื่อวานนี่
สบายดีพี่น้องเบิดเลย
อืม
ได้อยู่ตึกวัน
ได้สองโต
โอ้
ตึกจนเมื่อยหรือว่ามันบ่ถูกบ่จักมันหลอดบ่จัก
มันบ่ถือบ่ถือ ปกติก็มีหั่นแหละ
เขาปล่อยซองถงกูนะ
สิเบ็ดก็ถือมาถือมา
เมื่อเธอมันอย่าแบบฝนตกมันไปบ่จัก
อืมอย่าอันอยู่
มันไปให้น้ำลงให้น้ำ
ปลาสองตัวก็กินแต่เฮิงเลย สิเบ็ดกินแต่เฮิงเลยเด้ ทงละสิบปลาโตมันก็เศร้าโตเท่านั้นแหละ
มันก็หมด นี่ <laughs> สวอนหมดดอก เมื่อวานไปตึกพาตึกพาไป พาฉีดวัคซีนแน่
อืม
ก็เลยบ่ได้ตึกโดน
สุกเอาลงให้เพิ่นปั่นเด้อ
อืมเพิ่นปั่นกินก่อน
จังกินแต่เช้าโลด
อันนั้นใส่หมูพี่น้อง
แต่เช้าอาบน้ำอาบในกัน
แม่น้องเนยกำลังสิปิ้ง ปิ้งใส่หมู สิปิ้งหรือสิต้ม
สิปิ้งเอาอันนี้
นี่กบพี่น้องมันได้ใส่ขี้แล้วเลย
อืมปุ๊บ
โอ้ย ไปตากแห้ง
ว่าสิปิ้งหรือสิอะไรสิปิ้งหั่นแหละ
ตากแห้งไว้
ให้เฮ็ดอันอยู่
โอ้ปานัดเราเฮ็ดหยังแล้วสิจีพริก
แม่นเห็นหลอดมาพี่
ยังเฮ็ดหลอดพริก
เก็บอันขนองเก็บอยู่
มันเฮ็ดชิ้นหลอดเฮ็ดหลอดพริก
ขนองบ่มี อ้าต้นผีปกลายแหละ
อ้าวต้นน้อย
อืมต้นโพสิไข่มีต้นใหญ่บ่เคยได้เก็บ
มันเหลืองบ่เลยนะมันบ่อยากเป็นหมด
เอาพริกมาแต่ไส
เอาขึ้นเอามาใส่แล้ว
มาแต่หน้าใต้
มาแต่หน้าต้นตาล
อุ้ยปลาตกแล้ว
ที่จีมาพี่ ใช้เบิ่งตัวใดเตาตัวใดว่าง
นี่รถมันหยาดกันรถทางนั้น หยาดกับตัวนี้
โอ้เผาบักพริก มกบักพริก มก พูนเบิ่งทางตารางจะเฮ็ดหยังกัน
โอ้ไฟเห็ดแนวปวดเขานะ
โอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
พากันตากขาวพี่น้องเอ้ยทางตาราง
หนาที่มันมืด
จำเลย อยู่
เออ
โยคือหวายทางล่างบัดนี้ <laughs> หวายกำลังก็เป็น
อืม
ทิ้งบ่ได้เลย เออจังพญาจอยจังบ่ยากกันอันนั้นเนาะมีแต่กวดขึ้นกวดลงแบบนี้โลด สบายเลยพอเอ้ย
กำลังตากข้าวพี่น้องเอ้ย
แต่ก้าวแล้วจะเอาไปสั่งคอยอันนั้นอันนี้ลูดไปโลด
มัน เมื่อวานนี่ฝนตกห่ำแห้งๆ อุ้ย เมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่ ฝนตกเบิดคืนสอดแจ้ง ข้าวเปียกเบิด ปลาข้าวไว้กลางเดินบ่นี่
เอาลงตารางเอา
เปียกบ่
เมื่อวาน จักแหละก็เปียกซ้ำซ้ำเมื่อวานแหละ
เออเขาพุทธสอบไง
ป้ากลางเดินบ่เมื่อคืน
เอาเข้ามาไปแล้ว
ยัง เมื่อคืนป้ากลางเดินบ่เอาเข้าตารางเที่ยงอยู่
บ่กลางเดินเลย
เออ
แล้วเอาผ้าตังคลุมไว้
กำลังตากข้าวสีขาวแล้วกับ ปลาไว้ในกลางเดินแล้วก็เอาผ้าตางคลุมไว้ฝนตกห่ำหมดคืน มันนี่ก็มาตากมันพากันตาก มันพ่อน้องอเนยกับบ่าวต้านกำลังออกไปเอาข้าวอยู่นะ กับบ่าวสุก
ปลามันสุก
พากันไปเอาข้าว มาตาก เฮาก็จัดสถานที่ตั้งแต่เช้าๆพู้นแหละ อืม ย้ายเตียงออกไว้ทางอื่นแล้วก็เอาข้าวมาตากแทน
เดียวก็พอแล้ว
พี่ ขนเครื่องไว้ทางพี่บัดนี้
ใช่ ใช่ พระคู่ป้ารถเมื่อวานนี่เด้
เจ้าเอามา
พัสนีจี้ยังน่ะ
แม่ครับ
จี้แมงคามให้หลานกิน
ให้ร้านนั่งอยู่นี่แหละ
เอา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  จะเฮ็ดอิหยังนั่น
มันใหม่เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
สมชื่อว่าจี้แมงคามนี่จี้จนไหม
แม่นจีจะดำให้จุ่มคุมอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้มันจะแซ่บอีหลี แซ่บแมงคามน่ะ
ให้ร้านสาวนี่แล
แบบนี้เขาเบิ่นว่าจี้พี่น้องเอิ้นเผา
้ว
เผาแมงคาม
โอ้ยเตาอยู่ไผ่กาลุกเบิด
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เขาทำให้โตหมอผู้ลงถึงอื่นลูกเตา
เอา อันเพิ่นอบอยู่พี่น้องเอ้ยพู้
เออ
อบไอน้ำ <laughs>
ได้แล้ว
อืม
แล้วกินมาคืนนะกินแล้วกันไหมเนี่ย สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเลยมีเมนูก็คือ พอน้องไอคิวปิ้งปลาเค็งมาให้กินพี่น้อง ปลาเค็งหน่อยเนาะ โอ้โหเพิ่นเอามาแต่ไส
อยู่ในคุแหละ
ฮะ
ปลาอยู่ในคุ
อืม
มื้อนี้ไปซื้อปลาอยู่ปากซอง
โอ้ปลาก็อัน
ซื้อปลาหมดปลากินเลย หมดแนวกินเลย จะสิกินหยังบัดนี้
อืม
สิซื้อปลาปากซอง ซื้อปลาไว้
อากาศก็หนาวหนาวเพราะว่า ฝนตกเบิดคืน ฝนตกบ่ได้ บ่เห็นเอาแสงแดดสองมื้อ ตกบ่ได้เซาพายุเข้า จังลมก็แฮง อืมมันเนาะปลาเค็งนี่เนาะ
อืม จักหน่อยบ่าวต้นกร้าจั่งสิไปกินข้าว
อืม
บ่าวต้นกร้าก็หิวข้าวเลย
กินอ่างว่าต้นกะ
บ่มีบ่ได้บ่ได้อันบ่มีขาตั้งกล้อง
เดี๋ยว
เออ แซ่บอยู่ แซ่บ
แซ่บ
ปลาเค็งน้อยมัน
จะมีไหลจับอะไร
ยามนี้ปลามันยามนี้นะ
มา
ไล่กิน
ว่ามันมันยำ
อันเนยอันเนยเป็นยังไงบ้างลูก
ฝนตกพี่น้องเอ้ย หนทางก็เปื้อเปื้อนไปใจก็ลำบาก
เบิ่งลูกนอนหลับแล้วแหน่ บ่เห็นซ้ำจักอยู่ไส
หัวหายพี่น้อง
บ่ต้องบ่ต้องเอาไป
นี่โอ้ยมืดพี่น้องเอ้ยบ่เห็น
นางลี่
มืด
นางกลับไปซนอยู่ในก็นั่งนาว
เฮาเฮาเบิ่งหกสอบนี่มาก่อน เอาไว้
หนาวแห้งเพราะว่า
เออเทเทเบิดสอบเท้าน่ะ
บ่เห็นตะเวียงตะเวนเนาะบัดถึงลมก็โซยๆลมก็แห้งเมื่อคืนนี้พาตั้งเจ้าสิออก เฮาออกไปนี่เสียงดังพึ่งพึ่งไป พาตั้งเจ้าสิรุด ย่านคนน้อยบ่สบายก็บ่แห้ง ลมแห้งก็ลิ้นขึ้น
ลมแห้ง
มุงจะปิ้วบ่มบ่มพี่น้องเมื่อคืน แม่ยายจื้นก็นอนอยู่อยู่นอกนอนเผาเฮาอยู่นอกเนาะ บ่เห็นหัวแม่ยายจื้นแม่ยายจื้นแล้วผมก้มหัวไว้ ลมแห้ง
ล่าสัตว์
คนเฮ็ดงาน
เมียนขาโอ้ย หนาวดิ
แม่น
บ่าวต้นกร้าไปปากซองพ้นห้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
ทางก็เปิดเนี่ย
ใส่เสื้อกันฝนไปใครแต่บ่าวต้นกร้าซื้อเสื้อกันฝนไว้แล้ว
จะไปเมืองอันเล็บบ่ใส่ผ้ากันฝนเผอิญ
ไปมื้อ ไปมื้อไหน
ลืมเนาะ
ฝนตกแห้งๆซื้อเสื้อกันฝนบัดนี้ ซื้อเสื้อกันฝนแล้ว ฝนผัดเช้า บ่ได้ใส่
น้องกิ๊บกิกกี้น้องแก้มบุ้มมาไปจักได้มื้อนี้
อืม มาเลย บ่ได้โทรหาน้องแก้มบุ๋มเว้ยน้องกิ๊กกี้นะ บ่ได้โทรหาเพิ่น ไปปากซองกับเพิ่นอีกมื้อนี้
อืม
<laughs>
อืม
เพิ่นไปนำอีกก่อ มันสิไปได้
นายเพิ่นก็มาแล้ว
ปีนเพิ่นกับน้องกิ๊กอีกก่อนพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นยังว่าอยู่เดะมื้อหน้ามาใหม่เนาะเพิ่นว่า
มันแซ่บบ่คือว่าแล้วยังได้กินเทื่อหนึ่ง
อืม เพิ่นว่ามื้อหน้ามากินใหม่เพิ่นว่าเพิ่นหิว อยากกินเผลอเพิ่นว่าเพิ่นว่ากับบ่าวต้นกร้า
อืม
พาไปกินเผลอแหน่เพิ่นว่า เราหิวเผลอเราอยากกินเผลอแรง เอาเพิ่นไปนำ มื้อหน้ามากินใหม่เพิ่นว่า แซ่บ สงสัยบ่ได้กินโดนเลย
แม่นแถวบ้านเราก็ มื้อเขาขายมื้อบ่ได้ขาย
นี่ เอามัดแน่ๆแน่ๆที่เพิ่นมาถิ่นต้มลง หาไปมันไหม หลุย ไปแม่มัน
จะกินได้บ่มาล่ะ ร้อนๆ
อดเอา กินอยู่ดอก เช็ดให้กินหม้อใหญ่ๆโลด
อืม
อืมเนาะ เนาะ อดเอาก่อน ได้บ่ได้สิเลี้ยงเต็มที่เลย
แม่นบ่
อืม แม่น
จะกินลาบเทา
บ่
อืม
มันผิดล่ะเฒ่า
บ่
อืม
อยากกินส้ม
หือ
อยากกินเนี่ยก็กินไปกับกิน แม่สิตาย
<laughs>
กินหมดแล้วก็อยากตาย
เออ
กินได้กู กินยังแม่
เว้าซื่อๆเฮาเว้าหยอกเพิ่นซื่อๆนะพี่น้องเพิ่นสิไปกินเนาะ
อืมฝนตก ตาลูกตาตา เอ้ยน้องมาพี่ลูก
หยุดกล้องไว้เด้อ
อืม พ้อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเฮาก็สมมาพาควรเฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้ออย่าลืม ฝากเป็นกำลังใจน้องคำหน่อยเด้อเป็นน้องอกอ้อมใจเนาะขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อขอบสบายดี